เดี๋ยวเราจะเข้าไปกันเลยนะครับ วัดสามวิหาร เฮ้ยลมแรงดีจังเลย ลมแรงดีจัง บรรยากาศเย็นสบายไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ตอนนี้ประมาณ3 โมงกว่า เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศ บริเวณวัดให้ดู มีตำหนักด้วยท่านผู้ชมตำหนักพระเจ้าตากสิน เพราะว่าวัดนี้พระเจ้าตากสินท่านเคยมาบวชที่นี่นะครับ ตามที่อ่านประวัติมา ท่านเคยมาบวชที่นี่ก็เลยมีตำหนัก พระเจ้าตากสิน เดี๋ยวค่อยไปดูกัน ตำหนักพระเจ้าตากสินนะครับ สาธุสาธุสาธุ ประวัติความเป็นมาก็คือเหมือน พระเจ้าตากสินตอนที่ท่านเป็น เณรเป็นพระนะครับท่านเคยมาบวชที่นี่ เดี๋ยวทำบุญกันหน่อย ทำบุญตามกำลังศรัทธานะท่านผู้ชมนะ ชำระหนี้สงฆ์ สาธุ หลับสบายเลยนะ หลับสบายเลยนะน้องเหมียว นี่เป็นพระศิวลีนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะเข้าไป ตรงพระนอนด้วยต้นไม้ดอกไม้สวยจัง ดอกไม้สวยท่านผู้ชม ไหว้พระนอน วัดสามวิหาร เฮ้ยเดี๋ยวเข้าห้องน้ำก่อนท่านผู้ชม เข้าห้องน้ำก่อน เข้าห้องน้ำก่อนแป๊บหนึ่ง สวัสดีครับวันนี้ Tatarr พาเที่ยวมาที่วัดสามวิหารนะครับ บางคนจะสงสัยว่าสามวิหารนี่คืออะไร ก็คือสามวิหารที่จะพามาเที่ยววันนี้ก็คือ มีวิหารพระนอน พระนั่งพระยืนนะครับแต่ว่า ตอนนี้ก็คือเหลือ2วิหารก็คือวิหารพระนอนพระปางสายญาตินะครับแล้วก็ เป็นวิหารพระนั่งนะครับส่วนพระยืนนี่ก็คือ ชำรุดไปแล้วนะครับก็คือไม่ได้บูรณะนะครับก็คือตอนนี้เหลือแค่2วิหาร จาก3วิหารเหลือ2วิหารก็คือพระนอนพระนอนนี่จะเป็นพระนอนที่ อายุกว่า600ปีนะครับ อายุพระนอน600ปีแล้วก็ ความยาวของพระนอนก็21เมตรนะครับเดินไปดูกันนะครับ ไปกันเลย อันนี้เป็นพระอุโบสถนะครับข้างในรู้สึกจะเป็น พระบรมสารีริกธาตุนะครับเดี๋ยวค่อยขึ้นไปเนาะ แต่ดูบริเวณโดยรอบก่อน ตอนนี้จะเป็นใบเสมา รอบพระอุโบสถมี17ใบนะครับ จะมีรอยกระสุน ใหญ่ยิงไม่แตกนะฮะท่านผู้ชม เนี่ยครับใบเสมาที่มีรอยกระสุนนะครับ กระสุนปืนใหญ่นะท่านผู้ชมแต่ไม่แตกนะ ใบเสมานี้แข็งมากนะครับ เนี่ยครับไม่แตก แปลกมากเลย เป็นรอยกระสุนปืนใหญ่นะท่านผู้ชมที่ยิงเราไม่แตกนะท่านผู้ชม แปลกไหมท่านผู้ชม ใบเสมา มีทั้งหมด17ใบนะท่านผู้ชม เนี่ยใบเสมา ถ้าไม่ใบเสมาเขาก็จะบอกว่าเป็น พระอุโบสถนะท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็น พระอุโบสถ ถ่ายเมื่อพ.ศ. 2506 นะครับ พระอุโบสถวัดสามวิหาร เก่าแก่มากเลยท่านผู้ชม เดี๋ยวเราพาขึ้นไปบนพระอุโบสถก่อนแล้วกัน นี่ครับ เป็นพระอุโบสถ ขึ้นด้านนี้แล้วกันแมว น้องแมวน่ารักอย่างเลยน้องแมว ก็จะมี ใบเสมาล้อมรอบอยู่นะครับด้านใน จะเป็นล้อมรอบอยู่เป็นพระอุโบสถนะ เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนกัน ไปไหว้พระบรมสารีริกธาตุกัน ที่พระอุโบสถ ตอนนี้อยู่วัดสามวิหารนะท่านผู้ชม วัดสามวิหารนี่จะเป็น สร้างตั้งแต่สมัย อยุธยาตอนต้นนะครับ นี่ก็เป็น พระประธานนะครับ พระประธาน นี่จะเป็นพระประธานที่อยู่ใน วัดสามวิหารนะครับ นี่บริเวณ เป็นภาพวาดนะครับบริเวณในโบสถ์ เป็นพุทธประวัตินะท่านผู้ชมพุทธประวัติ เดี๋ยวจะมาทำบุญกัน วัดสามวิหาร ตู้บริจาคบูรณะปฏิสังขรณ์ สาธุสาธุ เราไปดูหลวงพ่อขาวกันนะท่านผู้ชมหลวงพ่อขาวอายุ600 ปีนะครับ หน้าตัก 4.6 เมตรนะครับ ด้านนี้ครับ เดี๋ยวไปดูกัน หลวงพ่อขาวนะครับ หน้าตัก 4.6 เมตร นี่ครับท่านผู้ชม หลวงพ่อขาว บูรณะเมื่อพ.ศ. 2497 นะครับ หลวงพ่อขาววัด สามวิหารนะครับ อันนี้คือวิหารพระนั่งนะครับท่านผู้ชม วิหารพระนั่ง วิหารพระนั่ง เราจะพาไปดูวิหารพระนอนนะครับ แต่วิหารพระยืนไม่มีแล้วนะครับเพราะว่า ชำรุดทรุดโทรมไปตามกาลเวลานะครับ เหลือแต่พระนอน เดี๋ยวไปดูวิหารพระนอนกัน อันนี้เป็นวิหารพระนั่งนะครับ วิหารพระนอนน่าจะเป็นฝั่งนี้นะท่านผู้ชม โอ้เจดีย์ เจดีย์ใหญ่ เดี๋ยวไปถ่ายเจดีย์ใหญ่ก่อนแล้วกัน เจดีย์ใหญ่ เจดีย์โบราณใหญ่ ใหญ่โบราณ นี่ครับ เจดีย์โบราณใหญ่ พออยุธยานี่จะเป็นเมืองโบราณซะส่วนมาก เจดีย์ใหญ่ เราจะไปตรงพระวิหาร น่าจะเป็นอันนี้ท่านผู้ชมพระวิหารแต่ว่า ต้องออกไปทางโน้น ออกไปทางโน้น นะครับ ไปวิหารพระนอน วิหารพระนอน ปรางสายญาติ นี่ไง เจอละ พระนอน พระนอน
เขาทิ้งเนี่ยไอ้ที่เสียบผ้าป่าเมื่อก่อนก็ไปเอาจากหลังโรงเรียนเสียบผ้าป่ามันตายแล้วแล้วก็เอาไปทำเอาไปปลูก
เนี่ยครับ
มะนาวไก่แดง
ไอ้ชุดนั้นน่ะไอ้แดงมันปลูกอันนั้น
แล้วบอกมะนาวก็ปลูกโอ้ย
นี่ ถึงวิหารแล้วท่านผู้ชม วิหารพระนอน อ๋อนี่ไงฝ่าเท้าท่าน ฝ่าเท้าท่าน อันนี้เป็นผ้าที่แตกหักท่านผู้ชม เพราะที่อยุธยานี่จะเป็น เมืองโบราณเนาะ มีผ้าแตกหักเยอะ อันนี้เป็น ฝ่าเท้าท่านนะ พระนอนโอ้ยองค์ใหญ่มากเลยท่านผู้ชม ไม่แน่ใจว่าองค์ใหญ่เหมือนที่วัดโพกรุงเทพหรือเปล่านะแต่ใหญ่พอสมควร ก็คือไล่เลี่ยกันอะ ขนาดไล่เลี่ยกัน พระนอนวัด สามวิหาร เดี๋ยวเดินรอบๆให้ดู อันนี้มาครั้งแรกนะท่านผู้ชมไม่เคยมาเหมือนกัน นี่ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกัน นี่จะเป็นด้านหลัง ด้านหลังท่านผู้ชม ด้านหลังพระนอน ไปดูเดินอ้อมไปนู่นได้ไหม เดินอ้อมไปดูสิ มาครั้งแรกเหมือนกันท่านผู้ชมไม่เคยมา วัดสามวิหาร วิหารสามวิหารที่ว่านี่ก็คือ วิหารพระนอน พระยืนแล้วก็พระนั่ง แต่วิหารพระยืนไม่มีแล้วเพราะว่าชำรุดทรุดโทรมไปแล้วนะ เหลือแค่พระนอนกับพระนั่งสองอย่าง วัดเก่าแก่มากท่านผู้ชม สมัยอยุธยาตอนต้น อ๋อนี่เป็นรอยพระพุทธบาท รอยพระพุทธบาทจำลองนะท่านผู้ชม ก็จะมีพระเก่าแก่ตรงนี้บริเวณนี้ วัดสามวิหาร ดูตรงนี้ อันนี้จะเป็นเศียรท่านนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะยาว21 เมตรนะท่านผู้ชม พระองค์นี้ยาว21 เมตร หลวงพ่อโตมีหลายองค์เลย เนี่ย ท่านนอนนะแต่ท่านไม่ได้หลับตานะท่านลืมตา องค์ใหญ่มาก วัดปางไสยญาติ องค์ใหญ่มากท่านผู้ชมยาวใหญ่ยาว ทั้งใหญ่และยาว เนี่ยอันนี้ฝ่าพระบาทท่าน เท้าท่านเอง ทำบุญก่อนนะท่านผู้ชม บูชา ดอกไม้ สาธุสาธุสาธุ ตู้บริจาค ชำระหนี้สงฆ์แล้วกันเนาะ ชำระหนี้สงฆ์ วัดสามวิหาร สาธุสาธุ องค์ใหญ่เหมือนกันนะท่านผู้ชม นั่นนะ เป็นพระปูนปั้นนะท่านผู้ชมพระปูนปั้น ปางไสยญาติ ขอเชิญลงชื่อ ในผ้าห่มเจดีย์ใหญ่ วัดสามวิหารอยุธยา ในทำบุญ ห่มผ้าเจดีย์ใหญ่ เดี๋ยวลงชื่อด้วย ลงชื่อ นาย สุ วิทย์ สม สุ วรรณ พร้อม ครอบครัว สาธุสาธุสาธุ วันนี้จะเป็นทำกระเบื้องมุงหลังคาท่านผู้ชม วันนี้ทำบุญเยอะมากเลย กระเบื้องมุงหลังคาสาธุสาธุสาธุ นานๆมาทำบุญทีหนึ่งก็ ทำเยอะหน่อย เดี๋ยวจะเดินไปตรง พระเจดีย์โบราณเนาะ พระเจดีย์ใหญ่โบราณตรงนี้ เจดีย์ใหญ่โบราณ เจดีย์ใหญ่มาก เนี่ยท่านผู้ชม เจดีย์ใหญ่ หลับสบายเลยนะน้องแมว เดี๋ยวให้อาหารปลาหน่อยท่านผู้ชม ให้อาหารปลาหน่อย ท่าเรือ นี่เป็นสะพานนะสะพานที่เราข้ามมาเมื่อกี้ นี่เป็นแม่น้ำลพบุรี ท่าน้ำอันนี้แม่น้ำลพบุรีใช่ไหมครับ มีปลาไหมเนี่ย โอ้ยมี โอ้ ซ่อนตัวซ่อนตัว เขาซ่อนตัวอยู่ ปลาตะเพียนแดงเนี่ยอะไรเนี่ย ปลาตะเพียนหางแดง หมดแล้ว คลิปนี้ก็พาทุกๆท่านมาเที่ยววัดสามวิหารนะครับ จังหวัดอยุธยานะครับ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามให้นะครับ